ผู้จัดการคะก่อนที่เราจะปลูกเราต้องเตรียมดินยังไงคะ
ครับ อ๋อเรามะเขือเทศของเราปลูกในวัสดุปลูกครับไม่ได้ปลูกในดินก็จะปลูกในขุยมะพร้าวข้อดีของมันก็คือควบคุมโรคได้จะลดโรคทางดินได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เราใช้ขุยมะพร้าว2ส่วน
ค่ะ
แล้วก็ผสมกับมะพร้าว
อืม
1ส่วนครับตัวนี้เพิ่มความโป่งพุนเฉยๆอันนี้ก็คือเป็นตัว
ค่ะ
ยึดเกาะของรากครับตัวนี้เพิ่มความชื้นตัวนี้เพิ่มความพุนให้วัสดุปลูกใช่ครับ
ค่ะ อืม ใช้แค่2 อย่างค่ะหลังจากเอา2อย่างมาผสมกันแล้วจะเป็นยังไงอะคะ
ก็ใส่ในถุงที่เตรียมปลูกครับแล้วก็
ค่ะ อืม
ล้างแทนนินออก
อืม
แช่ขุยมะพร้าว1คืน
ค่ะ
ครับพอครบ1คืนก็คือเจาะเอาน้ำสีน้ำตาลนะครับออกแทนนินเพราะตัวแทนนินมันมีฤทธิ์เป็นกรด
ค่ะ ค่ะแล้วมันก็
ถ้าเราไม่ล้างออกเอาไปปลูกพืชนะครับใบจะเหลือง
อืม
คือ pH เป็นกรดเกินเนี่ย
อืม ค่ะ
พืชก็ดูดอาหารไปไม่ได้ครับ
ค่ะแช่เอาไว้1คืนหลังจากนั้นวันรุ่งขึ้น
ก็ล้าง
ล้างด้วยการทำให้น้ำผ่าน
ใช่ครับล้างน้ำเปล่าอีกประมาณสัก2-3ครั้งทำอย่างนี้ซ้ำอีกประมาณ2-3 วันครับถึงจะเริ่ม
อา ค่ะ อืม
ปรับวัสดุปลูกโดยใช้ฮิวมิกกับแคลเซียมมาปรับวัสดุปลูกครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะทำไมต้องใช้2ตัวนั้นคะผู้จัดการ
ตัวนี้มันจะเป็นตัวเนี้ยมันมีฤทธิ์เป็นกรด
ค่ะ
ตัวนี้จะมีฤทธิ์เป็นด่างเพื่อปรับ
อืม
pH ขึ้นมาให้ใกล้เคียงกับเป็นกรดอ่อนหรือว่าเป็นกลางครับเพราะว่า
อืม
พืชจะดูดธาตุอาหารได้ดีในช่วง
ได้ดีที่สุดอาโอเคค่ะ
pH นี้ครับแล้วก็ หลังเราปรับวัสดุเสร็จแล้วก่อนปลูก1วันก็จะใช้ไตรโคเดอร์มาเลี้ยงไตรโคเดอร์มาในนี้
ค่ะ อืม ค่ะไตรโคเดอร์มาคืออะไรคะผู้จัดการ
ตัว มันเป็นเชื้อราครับเชื้อราที่เป็นราดีฆ่าโรคทางดินครับแล้วก็ช่วยรากพืชหาอาหารด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อาแล้วถ้าไม่ใส่จะเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็จะมีความเสี่ยงเราก็ไม่รู้ว่าขุยมะพร้าวเนี่ยครับมันมีความปนเปื้อนของเชื้อราอะไรมาบ้างสมมุติว่ามีพวกเชื้อรา
อื ม อืม ค่ะ
ที่ทำให้โรคโคนเน่ารากเน่าเนี่ยตัวนี้เราจะไปฆ่าก่อนเลยครับผมื
ค่ะ อ มจริงๆแล้วเขามีหลายยี่ห้อ
มีหลายยี่ห้อครับไตรโคเดอร์มาครับ
นี่เป็นแค่ตัวอย่าง เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆอาค่ะหลังจากเตรียมวัสดุปลูกเรียบร้อยแล้วมาถึงขั้นตอนที่เราจะต้องใส่ปุ๋ยแล้วค่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ในหอมขจรฟาร์มเราใช้ปุ๋ยอะไรคะ
เราเป็นการปลูกแบบ GAP นะครับก็คือใช้สารเคมีแต่ว่าเว้นในระยะที่ปลอดภัยก็คือ
ค่ะ อืม
มีปุ๋ยอยู่3ตัวก็คือช่วงที่เราเพาะกล้า1-25วันแรกครับช่วงที่เป็นต้นกล้าจะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอปุ๋ยเกล็ด
ค่ะ
สูตรเสมอ21อันนี้ครับ
ค่ะ
21สูตรเสมอแล้วพอเริ่มย้ายปลูกใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
พอเราเริ่มย้ายปลูกเนี่ยเราใช้ปุ๋ย3ตัว
อืม
ก็คือจะมีปุ๋ย1500แคลเซียมครับแล้วก็จะมีปุ๋ย0
ค่ะ
52 34
ค่ะ
ครับแล้วก็จะมีปุ๋ยตัวสุดท้ายเป็น 13 0 46
อืม อืม
ครับ
ผู้จัดการคะถ้าเราใช้ปุ๋ยไม่ครบจะเป็นยังไงคะ
ผมจะไล่ทีละตัวเลยไอตัว3ตัวตัว N ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ อืม
NPK ตัว N ถ้าขาดตัว
ค่ะ
N ใบก็จะ เหลืองซีดใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
ขาดตัว P ตัวกลางตัว P นี่ก็จะทำให้ใบแบบหงิกแล้วก็มีสีน้ำตาล
อืม ค่ะ
ใบขึ้นสีน้ำตาลที่ก้านใบกับเนื้อผิวใบ
อืม
ครับแล้วก็ถ้าขาดตัวสุดท้ายเลยขาดตัวสุดท้ายก็มีผลต่อการนำน้ำตาลไปใช้ในลูกก็มีก้านก็จะสีม่วงๆหน่อย
อืม ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราตอนในจังหวะที่ปลูกอะค่ะเราใช้ปุ๋ยบ่อยแค่ไหนคะ
อืมการให้ปุ๋ยก็คือให้จริงๆเราปลูกในวัสดุปลูกเราก็ให้ทุกวันครับ
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าอัตราส่วนเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตั้งแต่ระยะติดดอกติดผลระยะเก็บเกี่ยวครับก็จะให้ติดแตกต่างกันไป
ค่ะ อืม อืมโอเคค่ะ
ครับอย่างตัว 1500 แคลเซียมนะครับทำไมต้องใช้ตัวนี้เพราะว่าถ้ามะเขือเทศขาด
ค่ะ
1500 แคลเซียมตัวแคลเซียมเนี่ยถ้าขาดผลก้นมันจะเน่า
อื
มะเขือเทศถ้าขาดแคลเซียมก้นมันจะเน่า
ม อืมค่ะนี่คือการเตรียมดินและปุ๋ยในการปลูกที่หอมขจรฟาร์มค่ะ
ครับผม